ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนหยุดตรวจ
จัดให้ดีหมูจัดให้ดี
ดีครับ
แล้วคุยกับเจ้าของพื้นที่เขายัง
บอกเขาแล้วครับ
ล่ะไหน ใครดูแลพื้นที่เนี่ยครับ
ผมเองครับมีอะไรไหมครับ
สวัสดีครับคุณสวัสดีครับคือเดี๋ยวทางราชการเนี่ยนะฮะต้องขอใช้พื้นที่นี้ทำงานนิดนึงนะครับ
พี่สองคนเป็นตำรวจเหรอ
เป็นตำรวจสิ
หน้าตาไม่ให้อ่ะ
หน้าตายังไงถึงจะเป็นตำรวจได้
หน้าตายังไงก็ได้ที่ไม่ใช่มึงสองคนอ่ะพี่
เฮ้ย ไอ้นี่ปากดีนะผู้กองครับ
ครับ
อย่างนี้ขังลืมเลยไหมครับ
ขังลืมใคร
ขังลืมมึงอะไร
เฮ้ยขังลืมผมไม่ได้
ทำไมถึงขังลืมไม่ได้
ต่อให้พี่ขังลืมผม ผมก็ไม่มีวันลืมหรอกว่าร้านผมอ่ะมีสินค้าหรูคู่ครัวคู่แม่บ้านยุคใหม่
ดูดีนะโม
ได้ครับ
ใครไม่สวมหมวกกันน็อกหรือทำผิดกฎหมายไอ้พวกเด็กแว้นพวกนี้จับให้หมด
ครับ
มานี่เลย มานี่เลย
อยู่ไหนกัน
สวัสดีครับท่าน
ลองนี้เลย เดี๋ยวก่อน
ผมกำลังขับรถเขากำลังมั่วสุมเสพยาอยู่ครับ ทำไมมีปัญหาอะไร
ปล่อยผมเถอะ
ทำไมถึงติดยาเพราะอะไรมีปัญหากับเมียเหรอ
ไม่ครับผมเพื่อนชวนครับ
จ่าว่าไง
เมียไม่รักเนี่ย
ปล่อยผมไปเลยครับ
เดี๋ยวทางออกไม่เจอ
เข้าใจผิดแล้ว กูเป็นตำรวจ
ใช่
กูแต่งตัวไม่ขึ้นเอง กูเป็นตำรวจจริง
ยืนนี้ใครทำผิด
ยืนนี้เลยหลายหนแล้วนะอะไรผมจะชี้หน้าผมจับผมเรื่องอะไร
เฮ้ยแต่ผมก็จำพี่ได้นะพี่ตำรวจคนนี้
ฮะ
ตำรวจคนนี้จำได้ป่ะ
จำได้ตรงไหน
พี่ใช่ไหมพี่ในเครื่องแบบอ่ะ ผมจำได้นะ ผมเอาคลิปลงนี่พี่ประจานพี่เสร็จเลยนะ
นั่งเศร้าในเครื่องแบบ
นั่งเศร้าในเครื่องแบบ
ผมจำได้เคสนี้ผมจำได้
โรคจิตด้วยเป่าลูกหวีดอ่ะ
เฮ้ย นั่งเศร้าเป่านกหวีด
นั่งเศร้าเป่าลูกหวีดอ่ะ
นั่ง นั่ง เขียนอยู่นั่นแหละ
พี่วันนี้ เอ้าวันนี้ไม่ไปแทงสนุกกับนักคอมเหรอ
สู้มันไม่ได้
พี่เนี่ยก็ไม่เข็ดนะ แล้วค่อมเขาก็หลอกแทงกินพี่ก็มาตั้งด่านไปแทงโอ้ย แล้วค่อมโคตรแม่นเลยนะพี่แกล้งทำเป็นง่วงทำเป็นหาวพี่เชื่อผมดิ
เชื่อกูเชื่อมึง
แม่นมากนะค่อมอ่ะแล้วไปหลอกกินนี่ล่าสุดไปปากเกร็ดแล้ว
โอ้ลามไปนู่นเลยเหรอ
โอ้ยเดินรอบนอกแล้วนี่มันใหม่เขาไม่ให้เล่นแล้วอ่ะ
โอ้โหอยู่ไอ้นี่เอาครบยาก แม่นจัด
ล้วงเงินมาทีอย่างกับลูกชิ้น
โอ้โห
กลมไปหมดเลย
แทงทีหมื่นกว่า
ไอ้น้อง
อะไรพี่
อะไร
ทำไมขับรถแล้วไม่สวมหมวกกันน็อก
ไม่สวมทำไมแล้ว
เอ้า
อะไร
อย่างนี้ก็ต้องโดนจับหมวกกันน็อกสิ
ดักพี่พูดเองเนี่ยพี่พูดออกมาเองเนี่ยผมจะใส่หมวกกันน็อกได้ไงอ่ะ
เอาทำไมไม่ใส่แล้ว
เอ้าก็ตำรวจจับทุกด่านแล้วก็จับหมวกกันน็อกหมดเลยแล้วพี่คิดดูหมวกกันน็อกผมอะผมไปดูไอ้นี่ไงผมไปดู made in มา made in ทำเงี้ย แล้วหมวกกันน็อกต่างด้าวอ่ะ พี่นึกออกป่ะแล้วอย่างนี้พี่ก็จับมาทีจับสองกระทงเลยนะต่างด้าวด้วยจับหมวกกันน็อกด้วยผมก็เลยไม่ใส่มา
คนอย่างนี้วิสามัน
เอาเลยไหม
แค่หมวกกันน็อกใจเย็นจ้ะ โอเคไม่สวมหมวกกันน็อกหนึ่งกระทงแล้ว ขอดูใบขับขี่หน่อย
เอ้าดูทำไมพี่ก็มีไม่เหรอ
เฮ้ยพี่มีเปล่า
พี่ดูพี่ดิมีเปล่า
พี่มี
พี่มีพี่ก็ดูของพี่สิมาดูอะไรของผมอะมีเหมือนกันอะ
พี่มีพี่จะดูของพี่
พี่มีเปล่า
พี่มี
ขับรถเปล่า
ครับ
ไหนดูใบขับขี่เนี่ย
ขอดูหน่อย
ใบขับขี่อยู่ที่สน.
เอ้าไม่พกอะ
เอ้าว้าย
ไม่ได้พกมาพกใบข้าราชการมา
ไม่ได้สิก็เอาใบขับขี่มาผมดูสิคนเรามันสิทธิเท่าเทียมกัน
เขา ขอดูมึงก็ให้เขาดูก็จบแล้ว
แล้วไปข้าราชการขับรถได้เปล่า
ไม่ได้
ผมก็ใช้คนละอย่างกัน
พี่ขับเร็วผมด้วยนะพี่ขับโอ้เอาตามคนนั้นคนนี้
พี่ต้องจับคนร้ายไง
ก็จับคนร้ายพี่ขับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าล่ะ
ขับสิ
ก็เอาใบขับขี่มาดู
แล้วมึงมีหรือเปล่าเรายังขี่อ่ะ
ผมมี จับเป็นลูกแต่ผมยังไม่ควักเอามาผมดูก่อน
มันมี
เอาของหมูมาก่อนดิให้เขาดูใบขับขี่
มีมั้ยน่ะ
ให้เขาดู เห็นแล้วนะ
โอเคนะ
โหทำไมหน้าใสใช้ครีมอะไรนะ
<laughs> ตอนหนุ่มๆ
จริงพี่ไม่ได้ขับเองหมูเขาขับให้ก็เลยไม่ได้เอามา
ครับผม
แค่นั้น
เอาของน้องมาแบบขี่
ฮะ
เอาของน้องมา
มันก็เหมือนกัน
มันไม่เหมือนชื่อมันก็ไม่เหมือนรูปก็ไม่เหมือนแล้วจะเหมือนได้ไง
รูปไม่เหมือนไม่ต้องดูรูป
มึงอยากให้
อะไรอะไร
อะไรอะ
อะไรอะไร อะไร อะไร
อะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
โอ้ขยันซะด้วยไอ้นะ
สาวัตร
อะไร
เหมือนมึงไม่มีตัวตนเลยนะ
กำลังทำสำนวนอยู่
อะไร อะไร
อะไรพี่
มานี่มานี่เอาใบขับขี่มาให้ดูก็จบแล้วแค่นั้นเองครับ
อะไร
ก็ไว้ในกระเป๋าก็หยิบออกมาไหนดูดิใบขี่มันยาวจังเนี่ย
อะไร
รุ่นใหม่มั้ง
ผมม้วนไว้
อ๋อม้วนไว้เหรอดีจังเลย
อ๋อ
โอ้ย
เอามาดู เฮ้ยน้อง ที่ใบขับขี่ขาดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นพลาสติกพี่ขาดได้ไง
นี่ครับใบขับขี่ขาดแล้วน้องไม่เห็นเหรอ
ขาดได้ไงอยู่บ้านผมก็บิดเล่นดึงเล่นเหม็นขาดเลย
เออ
ไม่ใช่หมายความว่าใบขับขี่น้องน่ะหมดอายุ
สวยแล้วมึง
เนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้ว น้องโดนนะอย่างนี้โดนนะพี่ลงบันทึกประจำวันไว้เลย ก็แค่ไปต่อเองจะเศร้าโศกอะไรนักหนาให้น้องร้องไห้ทำไม
อยู่กับผมมาตั้งแต่ปี62พี่ เองหมดอายุแล้ว
ก็ไปต่อ
ตายไม่พอกันเลย หมดอายุซะแล้ว พ่อผมก็ตายไปคนแล้วไปกับขี่ตายอีก แล้วผมจะอยู่กับใคร
พี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เรื่องจริงฮะหมดตั้งแต่ปี62แล้ว ใจเย็นๆนะน้องนะชีวิตคนเราอะทุกขังอนิจจังอนัตตา
ไม่น่า
มันย่อมเป็นไปตามกรรมนะ
ผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีวันนี้
ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก
พี่พ่อผมก็ไม่มีใบขับขี่ผมก็ไม่มีแล้วผมจะใช้ชีวิตอยู่ไงพี่
แต่มันหมดอายุจริงๆน้อง
มึงไปไว้วัดไหนกันเนี่ย
อย่าเสียใจไปเลย อย่าเสียใจนะน้องนะจ้า จ้า
ครับ
ทำเรื่องเลยส่งพวงหรีดไปให้ใบขับขี่เขา
ฮะ
อย่างนี้ผมต้องพาไปขับขี่มาลอยอังคารไหมครับ
ถ้าไม่ว่างอังคารก็ไปอาทิตย์ก็ได้
ไปที่แล้วแก้วครับโอเคครับ
โอเค
ครับอาการไม่ได้ไปแล้วครับ อาการไม่ได้ทิ้ง
ผมขออนุญาตไปอยู่หน้าด่านนะครับ
เดี๋ยวมีคนร้ายหรือว่าใครทำผิดกฎหมายก็จับเข้ามา
ฮะ
เชิญ
มา
ไม่ไปค่ะ
คุณอย่าปัญหาเยอะ
ตัวเองไม่ต้องเลยนะตัวเองไม่ต้องเป็นคนดีนะวันนี้ยังไงเราก็ไม่ผิดตัวเอง
คุณเป่าดีกว่าครับ
ไม่เป่าค่ะยังไงก็ไม่เป่าค่ะไม่หยุดใช่ไหมคะจะไลฟ์นะคะงั้นไลฟ์เลยดีกว่า
เอาเลยครับคุณถ่ายได้เลย
ค่ะ
ผมปฏิบัติหน้าที่
เอาเลย
พี่น้องประชาชน คุณต้องเป่าครับ
ไม่เป่าค่ะยังไงก็ไม่เป่าคุณอยากปฏิบัติอะไรคุณปฏิบัติไปเลยแต่ว่าเราไม่เป่าค่ะ ตัวเองทำตัวดีๆนิดนึงเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
มึงได้ดูบทไหมเขาให้เล่นเมาไม่ให้เล่นกามหรอ ให้เล่นเมาไม่ใช่เล่นกาม
ไม่ได้ครับ
คนเมา
คุณครับ
นั่นอะไรอ่ะ
ทีหลังแป๊บนึงเดี๋ยวเขารู้ว่าเมาเฮ้ย
เดี๋ยวนะฮะ
คุณต้องเป่าฮะ
คุณจะให้ผมเป่า
ครับ3 ครั้งนะคุณเนี่ย
ประธานโทษนะคุณไม่ให้เกียรติกับผมเลยเหรอ
ทำไม
ผมเป็นนักดนตรีแล้วอยู่ดีๆคุณมาให้ผมเป่าอะไรกันเนี่ยคุณต้องเอาขลุ่ยมาให้ผมเป่าเอาแซกมาให้ผมเป่า
เห็นไหมนี่ผมว่า
โอ๊ย เดี๋ยวค่อยร้องเรื่อง
สารวัตรครับ
ครับ
เมาแล้วขับครับแล้วก็ไม่ยอมเป่าครับให้เป่าไม่ยอมเป่าขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้คุณช่วยบอกสามีคุณช่วยเป่าด้วยนะครับ
ไม่เป่าค่ะไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
นี่พวกผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
ก็ปฏิบัติไปเลยค่ะแต่เราไม่เป่าค่ะ
แล้วทำไมคุณจะต้องไลฟ์สดอะไรทำไมด้วยครับเนี่ย
เมีย
ตัวเองอย่าเป็นคนดีดิ เฮ้ยนี่กันมาตั้งนานเนี่ย
ไม่คือ
โอเค
ยอมเขาไปเถอะ
ไม่เป็นไรถ้าไม่เป่าตรงนี้ก็ไปเป่าที่สน.เชิญไปที่โรงพัก
เมีย ขอร้องเถอะนะ
ไม่เอาตัวเองไปนั่งเลยไปนั่งเลยไป
ขอร้องได้ไหม
โอ้โห
อันนี้ไปห้ามไม่ได้เราเรื่องผัวเมียเขาคุณอย่าไปแตะเขาสิ
ไม่ใช่เรื่องผัวเมียเนี่ยเขาก็ตั้งใจเล่นตามบทมึงก็มุ่งกามกับเขาอย่างเดียว
มุ่งตาม
ไอ้ที่
มุ่งตาม
ไม่คิดอะไรเลยนัวไปหมดนั่นก็ไม่รู้นะเนี่ยหายนะกำลังเข้าสู่
เมีย
เป่าหน่อยฮะเป่าหน่อยจะเป่าที่โรงพักหรือจะเป่าที่นี่
ที่รักจ๋าคือเหตุการณ์มันก็วุ่นวายแล้วนะ ผมคิดว่าผมขอเป่าที่นี่เลยดีกว่า
โอเค
มันจะได้จบเป่าเลย
นะ
ที่รักก็เป็นคนดีอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
อ่ะเชิญครับ
โชว์
ฮะ
เขาดูดอ่ะ
ไม่ใช่กูเป่า
ให้เป่า
เขาเล่นทางไหนเนี่ย
ให้เป่า
กูให้เป่าเงี้ย เนี่ยก็ออกมาแล้ว มึงเป่ายังไงเข้าไปคอมึงอะ
เขาเล่นทางไหนอะ
เฮ้ยอะไรของมันวะ
แหมนี่เป็นตลกทางใหม่สุดๆอาจารย์นุ้ยยังงงเลยค่
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี